สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 50 นะคะ 50 แล้วนะคะ ก็เราจะมาสับไพ่นะคะ แล้วก็อ่านเรื่องราวเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ หรือเป็นเรื่องราวของใครก็ได้นะคะ ถ้าตรงอาจจะตรงบางส่วนนะคะ อาจจะตรงในส่วนของปัจจุบันอดีต หรือว่าอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าไม่ตรงเลยก็ฟังสนุกๆนะคะ ถ้าเกิดถ้ามันเครียดเกินไปจะไม่ฟังก็ได้นะคะ แต่ถ้ามัน happy นะคะ เราก็ assume ว่ามันเป็นเรื่องของเราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค วันนี้เค้กจะใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ Smith Waite นะคะ ทาโร่นะคะ ที่พี่ไฟเคยให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ด้านหน้าก็จะทั่วไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเค้กขออนุญาตสับไพ่ก่อน เดี๋ยวเราจะตัดครึ่งนึงแล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ Oh my god ไพ่ที่ดีจะต้อง กรีดได้และไม่งอ รัก อ่ะ เริ่มเลยนะคะ คุณกับเขาไม่ต่างกันเลยอะ คุณกับเขาไม่ต่างกันเลย ฉลาดเหมือนกัน ทันกัน รู้ทันกัน ฉลาดเหมือนกัน เขาพูดอะไรมา คุณจับทางเขาได้หมดเลย คุณพูดอะไรไป เขาก็จะ รู้เรื่องชัดเจน ตอบกลับมาได้แบบที่ เท่ากันอะ เพราะอะไร <laughs> Page of Swords กับ Justice อะค่ะ เป็นคนที่มีทักษะในการพูดทั้งคู่ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็มีอีโก้ทั้งคู่เลย เหมือนคนเก่งกับคนเก่ง มา ดิวกันอะไรประมาณนี้ ในสายตาเขานะคะ คุณเป็นThe Empress เลยนะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์มาก perfect มากนะคะ เป็นคนที่มีครบมีพร้อมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ คุณดูเป็นคน high maintenance อะแบบ high maintenance แบบ ดูแลยาก <laughs> ดูแลยาก เอาใจยาก เพราะว่าคุณดู perfect ดูสมบูรณ์แบบ มากๆนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยมองว่าเขาอะ คงไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเท่าไหร่ เพราะเวลาที่เขาพูดคุยกับคุณอะ เขาชัดเจนก็จริงนะ เวลาเขาคุยอะ เขาชัดเจน ไม่ได้หน้าหม้อ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ มันอาจจะไม่ได้มีเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรเงี้ย คือเขาอาจจะคุยแบบนิ่งๆ เรียบๆ หรือเป็นคำพูดที่แบบ ไม่ได้ hint หรือว่า หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ มีเลสไนให้คุณสามารถคิดได้เลยว่าเขาชอบคุณขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณ ไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะไรเงี้ย คุณคิดไปในทางที่ว่าเขาไม่ชอบคุณด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แล้วคนคนนี้ไม่ค่อยติดโซเชียล ไม่โพสโซเชียลเลย ต่อให้มี Facebook มี IG กันก็ตาม เขาก็จะแบบไม่โพสไม่เคลื่อนไหว อาจจะออนไลน์มาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบยิ่งแน่ใจ เข้าไปใหญ่แบบคล้ายๆแบบ คงไม่ได้สนใจอะไรเราอะ แบบโพสต์สตอรี่อะไรก็ไม่เข้ามาดู หรือแบบโพสอะไรก็ไม่กดไลค์อะไรอย่างเงี้ย ออนไลน์อยู่ก็ไม่ทักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอะเขาค่อนข้างที่จะ ครุ่นคิดเนาะ ถามว่าลังเลไหม เค้กมองว่าเขาไม่ได้ลังเล แต่ที่เขาครุ่นคิดหรือใช้เวลาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ เหมือนคนที่ต้องวางแผนนิดนึง ก่อนที่จะเข้าไปจีบหรือเข้าไปคุยกับใคร เพราะในสายตาเขาคุณเป็น The Empress เนาะ เป็นคนที่แม่ทุกสถาบันนะคะ เป็นคนที่ ดูแบบ high maintenance น่าจะจีบยากดูแลยาก แบบทุกอย่างต้อง perfect ต้องดีที่สุดสำหรับคุณ คุณถึงจะ say yes กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยค่อนข้างคิดมากคิดเยอะทุกๆอย่างเลยเกี่ยวกับคุณอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่การลังเลอะ แต่เป็นการคิดวางแผนมากกว่าว่าจะเข้าหาคนคนนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในวิธีที่ดีที่สุดและต้องไม่โดนปฏิเสธด้วย เพราะว่าเขามีอีโก้ เขาจะ ทำใจยากมากถ้าเขาโดนปฏิเสธ ประมาณนั้น พอคุณคิดว่าเขาไม่สนใจคุณ คุณก็แบบ ไม่เป็นไร <laughs> ทำงานหาเงินต่อก็ได้ เกาะคานทองที่ประดับชวาลอฟสกี้ต่อไปก็ได้ อะไรเงี้ย <laughs> คุณก็แบบหันไปตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยค่ะ หาเงินไม่ได้เร่งรีบอะไรขนาดนั้น เพราะเอาจริงๆอ่ะ คุณรู้ว่าตัวเองอ่ะ มีเสน่ห์ คุณรู้ว่าตัวเองอ่ะ คือไม่ว่าคุณจะหน้าตาเป็นแบบไหน คุณจะรู้ว่าตัวเองมีจุดขายตรงไหนบนหน้าตาหรือร่างกายคุณอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่ตาสวย ผิวสวย เป็นคนที่หุ่นดีอะไรเงี้ยค่ะ คือความสวยอ่ะ มันไม่มีมาตรฐานมาวัดเนาะ อยู่ที่คนมองอะไรเงี้ย อย่างเคก็จะมองว่าผู้หญิงทุกคนอะสวยหมด <laughs> คือเขาสวยในแบบของเขา สวยในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองอ่ะ คุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณมีเสน่ห์นะ คุณอย่างงี้ คือคุณค่อนข้างมั่นใจในตัวเองด้วยอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้ด้วยว่า ตัวเองต้องการอะไร คุณเหมือนคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวเองอะ แบบว่า ถ้าฉันซื้อบ้านเอง ซื้อรถเอง ซื้อเสื้อผ้าใส่เอง ฉันก็ไม่ต้อง ถ้ามีแฟนก็คือโอเค เข้ามาแชร์ชีวิตซึ่งกันและกัน แต่ว่าไม่ต้องมีใครมาเปย์ฉันก็ได้ เพราะฉันมีของฉันอยู่แล้ว คือไม่ต้องเอาเงินมาให้ฉัน ฉันมีเงินของฉัน อย่างเงี้ย คือไม่ต้องแบบซื้อบ้านหลังใหญ่เลยนะหรือนี่ ฉันก็มีบ้านของฉัน ถ้าเราเลิกกัน ฉันไม่ต้องย้ายออกจากบ้านเธอ ฉันก็มีบ้านของฉัน อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณค่อนข้างที่จะแบบ เนี่ย energy เนี่ย เก่งฉลาด วางตัวเป็น แล้วคุณเก่งงานนอกบ้าน แล้วคุณเก่งงานในบ้านด้วยนะ งานในบ้านงานบนเตียงงานแบบ ครบอะ คือคุณอะครบ และเขารู้ด้วยว่าคุณอะครบ คือไพ่ The Empress อะเนาะ แล้วคนคนนี้พอว่าเขาไม่ค่อยโพสโซเชียลไม่พอ เขาไม่ค่อยเข้าสังคมด้วยค่ะ ไม่ค่อยเข้าสังคมที่นี่คือแบบไม่ค่อยไปดื่ม ถ้าไม่จำเป็น ถ้าแบบไม่ได้มีงานหรือนายนัดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อย เขาจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เป็นคนที่ introvert นิดๆชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มีเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพ แบบเพื่อนสนิทมีไม่กี่คนอะไรเงี้ยค่ะ คนเนี้ยเป็นคนที่หวงพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็เขาจะเปิดใจให้เฉพาะคนที่เขามั่นใจและเชื่อใจว่าเชื่อใจได้ เวลาที่เขาเข้ามาคุยกับคุณนะคะ แล้วเขาอาจจะไปๆกลับๆอะแบบว่าอยู่ดีๆก็ว่างก็เข้ามาคุย แล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะงงว่าเขาคงไม่ได้คิดอะไรหรอก คงแค่คิดจะมาเล่นๆกับคุณ ทักมาแล้วก็หายไป ทักมาแล้วก็หายไปแบบ ไม่ได้คุยแบบจริงจัง ไม่ได้ continue บทสนทนาไปนานๆ ดูไม่ได้สนใจอะไรเลยอะ ทั้งที่ความจริงอะ ทุกครั้งที่เขามาคุยกับคุณเนี่ย เขามาเก็บข้อมูล เขามาเก็บข้อมูลเพื่อไปเตรียมแผนไปจัดการว่าเขาจะเข้ามาทำยังไงให้คุณตอบตกลงเป็นแฟนเขา แล้วพอแต่ในมุมของคุณน่ะ ไอการที่เขาไปไปกลับๆอะ มาหายๆงงๆอะไรวะมีแฟนอยู่หรือเปล่าแล้วมายุ่งกับเราเราเป็นกิ๊กปะเนี่ยนั่นอะไรเงี้ย คุณคิดว่าเขาไม่โสด <laughs> คุณคิดว่าเขาไม่โสดนะคะ คุณคิดว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ดูแบบไม่ค่อยอัปเดตอะไรในโซเชียลอะ เขาต้องปกปิดแน่เลย เขาต้องเจ้าชู้เงียบแน่เลย แอบกินเงียบแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย ในความคิดคุณอะแบบ หืม งั้นนี่คือคุณอะ น่าจะ รู้เยอะ รู้เยอะในที่นี้คือเคสไม่ได้หมายถึงเรื่องประสบการณ์หรืออะไรเงี้ย คุณอาจจะฟังเยอะ มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนหลายกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้เรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์โลกเยอะ แบบที่ว่า คนนี้มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วแต่แอบกินกับคนนี้ในที่ทำงานหรือคุณรู้เยอะ จนคุณก็แอบคิดไปว่าเขาคงเป็นอย่างนั้นแหละ คงไม่ได้ต่างจากคนอื่นหรอกมั้ง อะไรประมาณนี้ค่ะ ทางที่ลึกๆแล้วคุณรู้นะว่าเวลาคุยกับเขาอะ มันมีความเท่ากันอยู่ มันแบบ equal เขาเป็นเหมือนคนคนเดียวมั้งที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คุยรู้เรื่อง คุยภาษาเดียวกันอะแบบที่ว่า ถ้าคุณมีเพื่อนสนิทอะลองนึกภาพดูแบบหันหน้าไปมองปุ๊บเนี่ยแค่สายตามองกันอย่างเงี้ยปุ๊บ รู้เรื่องแล้วว่ากำลังนินทาใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเป็นประมาณนั้นนะเหมือนคุณพูดอะไรไปเขาจะตอบกลับทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่รู้ทันกัน เป็นคนเหมือนกันประมาณนั้น คราวนี้ตัวเขาเนี่ยจะไม่ เค้กบอกเลยนะว่าเขาไม่ค่อยโซเชียลจริงๆและคนแบบเนี้ยดีตรงไหนคือหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบในการที่ว่าเฮ้ยทำไมไม่เล่นโซเชียลไม่เปิดเผยไม่นั่นไม่นี่ไม่โพสต์รูปเราไม่ เขา ให้ความสำคัญกับคนจริงๆชีวิตจริงคนรอบตัวเขาคนรักของเขามากกว่าโทรศัพท์ หรือแอปพลิเคชันหรือการส่งข้อความ ชอบที่จะเจอตัวต่อตัว ชอบที่จะได้ยินเสียงเห็นหน้าเห็นแววตาจะได้คุยจะได้เห็นและจะได้เชื่อใจได้อะ แบบนั้นมากกว่า เป็นคนที่ authentic เขาวางแผนจริงๆนะ ถ้า เขาเข้ามาถามคุณหนึ่งคำถามว่าเป็นแฟนกันไหม แล้วคุณน่าจะมี100คำตอบให้เขา เขาจะคิดหาทุกวิธีที่จะตอบกลับคุณแบบ120คำตอบ เพื่อให้ทำยังไงก็ได้ให้คุณ say yes เขาจะไม่เข้ามาคุยกับคุณแล้วเขาได้รับคำว่า no ไม่เอาไม่คบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็คือไปเรื่อยค่ะ คุณคือไพ่คุณดีมาก คุณ independence มาก แบบคุณมั่นใจในตัวเอง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบ ฉันอยู่ได้ ฉัน fine มีแฟนก็ได้ก็โอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย คือคุณ ค่อนข้างรักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็เอาจริงๆ คุณมีเสน่ห์มากเลยนะ คุณดึงดูดคนเข้ามาเยอะมาก แต่ ผู้ชายคุยกับคุณไม่ได้ เพราะเขาไม่ smart พอ แต่คนเนี้ย smart มาก แต่เขาดันไปไปกลับๆแบบเขาดันแบบหายๆอะไรเงี้ย คุณก็เลยแบบ โอ๊ยนานๆจะเจอคนที่แบบตรงใจสักทีหนึ่งอะแต่ทำไมเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็จะแบบ <coughs> มีสเปคของคุณอะไรเงี้ย แล้วในบางครั้งอะค่ะ เค้กบอกเลยนะว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่ถ้าเขาทำอะไรที่มันคล้าย หรือออกแนวเจ้าชู้ อยู่ดีๆอยู่ดีๆเป็นคนดีมาตลอดอะไม่เคยทำอะไรที่แบบให้คุณสงสัยในเรื่องว่าเขามีคนอื่นไหมมีคนคุยไหมหรืออะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆเขาทำหรือเขาโพสต์อะไรบางอย่างบน อินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ย เพื่อให้คุณเห็น คุณรู้ไหมเขาทำเพราะอะไร เขาต้องการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคุณว่าคุณจะ react ยังไง ถ้าเขา ไปกดไลค์รูปแฟนเก่า ถ้าเขา ไปทานข้าวกับใครไม่รู้แล้วมีคนถ่ายรูปให้แล้วเขาก็โพสต์ เขาจะดูและอยากรู้ว่าคุณส่องเขาไหมกดไลค์ไหม คุณจะทักมาหาเขาไหมว่า เอ้ยไปกินข้าวกับใครหรืออะไรเงี้ย ทุกอย่างเป็นแผนหมดเลย คนคนนี้ do everything on purpose มีจุดประสงค์หมดเลย <laughs> ซึ่งทั้งหมดอะคือคุณ แต่มันเหมือนกับว่าวิธีของเขาอะไม่ได้ผล เพราะว่าเวลาเขาพอเขาแสดงออกแบบเนี้ยเพื่อที่จะ test คุณว่าเออถ้าคุณหึงหรือคุณโมโหคุณจะแสดงออกยังไงเขาอยากรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณเลยค่ะ แล้วกลายเป็นว่าพอเขาแสดงออกว่าเขาคล้ายๆคนเจ้าชู้หรือแบบ ไปเดทกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือยังข้องเกี่ยวกับแฟนเก่าหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าคุณมองว่า ชัดแล้วชัดแล้วไม่ได้สนใจเราชัดแล้วอะไรเงี้ย คุณก็เลยไม่ react อะไรกลับไป กลายเป็นว่าเขาก็แบบ อ้าว ยังไงเนี่ย ทำไมไม่ react อะไรเลย หรือว่าคุณ move on จากเขาแล้ว เขากลัวคุณ move on จากเขามาก พอเขารอสักพักแล้วคุณแบบหายไปจากชีวิตเขาเลย เขาจะแบบ เอ้ยไม่ได้นะ ไม่ให้ move on แล้วเขาก็จะกลับมาคุย กลับมาคุยเลยนะคะ แบบ ไม่ได้ immediately แบบวันนี้พรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ย แต่แบบว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบเนี้ยขึ้นอะประมาณไม่เกิน1สัปดาห์อะไรเงี้ย เขาจะติดต่อมา เขาจะแบบ Hi how are you อะไรเงี้ย เป็นไงบ้าง หายไปไหน เป็นไงบ้าง ยังงานยุ่งหรอ อะไรเงี้ย ซึ่งคุณน่ะ พอคุณคิดว่าเขาไม่โสด เขาไปดินเนอร์กับคนอื่น หรือเขามีคนอื่น คุณก็จะแบบ เพื่อน กูนกอีกแล้ว อะไรเงี้ย แบบขอโทษนะคะ พูดคำหยาบ เพื่อนฉันนกอีกแล้วอ่ะ อะไรเงี้ย ไปค่ะ ไปร้านเหล้ากัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็แบบไปดื่ม ต้องเมา อะไรอย่างเงี้ย คุณก็นัดเพื่อนแก๊งเพื่อนส่งเพื่อนสาวอะไรของคุณไป ดื่มฉลองฉลอง เพราะว่าฉันเศร้าฉันอกหัก อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่เขาแบบ no ไม่นะ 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 อย่า move on นะ เขาจะรีบเข้ามาคุยนะคะ แล้วพอเขาเข้ามาคุยเนี่ย นี่ไง ชัดเจนปะ เหมือนที่เคบอกตอนแรกปะ Hierophant นี่การเริ่มต้นใหม่ Hierophant เขาจะเข้ามาคุยแบบจริงจังเลยว่า เออ เนี่ย เรารู้จักเธอดีแล้วนะ เธอรู้จักเราดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่เรารู้จักเธอดีละ ไม่อยากพูดเลย แต่งงานกันไหมอย่างนี้เลยอะคือแบบมาเป็นแฟนกันไหม ทำทุกอย่างให้มันชัดเจน มี commitment เลย เราอยากเป็นเจ้าของเธอ เธอจะได้ไม่ต้องแบบ เป็นที่สะดุดตาของใครหรือมีใครเข้ามาจีบอีก เราอยากครอบครองเธอเป็นเจ้าของเธอ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นของเรา เป็นแฟนเรา เป็นคนรักของเรา คุณก็จะแบบ ฮะ อะไรนะ วันนี้คุณพี่กินยาผิดซองปะคะ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะแบบ เฮ้ย คุณถามเขานะ คิดว่าคุณน่าจะถามเขา เพราะคุณสงสัยว่า ตัดสินใจดีแล้วเหรอ อันเนี้ยคือการตัดสินใจที่แน่ใจมั่นใจตัดสินใจแล้วถูกต้องนะนี่ แต่คุณเคลือบแคลงใจแบบ คุณก็ถามเขาว่า ที่ผ่านมาไปไปกลับๆเนี่ยคือ ยังไง แล้วอยู่ดีๆอยู่ดีมาบอกว่าเอออยากขอเป็นแฟนอยากชัดเจนเนี่ยคือแบบงงนะอะไรอย่างเงี้ย เออ คือคิดดีแล้วเหรอ ตัดสินใจดีแล้วเหรอ เพราะว่าคุณก็เป็นคนนี้นี่คุณรักอิสระนะ คุณอย่างนั้นอย่างนี้นี่เขาชอบคนแบบคุณจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย คือคุณอย่างที่เค้กบอกว่าคุณไม่เคยได้รับ hint สัญญาณหรือว่าคำพูดหรืออะไรใดๆจากเขาเลย ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณก็เลยแบบไม่คิดว่าอยู่ดีๆ เขาจะมา ขอมี commitment กับคุณแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ซึ่ง พอคุณถามเขาไปแบบนั้นน่ะ เขาก็จะนิ่งแล้วเขาก็จะแบบ เอาแล้วไง ไม่ได้เตรียมคำตอบมา ไม่ได้เตรียมคำตอบมาว่าทำไมถึงใช้เวลานาน ทำไมถึงหายไปไปกลับๆ ทำไมถึงต้องเช็คคุณเยอะแยะหลายทาง เขาอาจจะมีแอคหลุมมาส่องคุณด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เขาอยากรู้จักคุณทั้งหมด แบบ รู้ทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเข้ามาคุยอะค่ะ เออ ประมาณนั้นน่ะ แล้วเขาก็ตอบคุณไม่ได้ว่าแบบเขาแอบส่องคุณตลอดหรืออะไรเนี่ย เขาไม่อยากให้คุณรู้ มันฟังดูแบบ creepy อะแต่ว่า มันฟังดูแบบแปลกๆเปล่า น่ากลัวเปล่า stalker ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาไม่อยากให้คุณมองเขาในรูปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> แต่คุณน่ะแบบ แต่ whatever ล่ะ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง ฉันก็รักเขาอยู่ดี ฉัน move on จากเขาไม่ได้อยู่ดี ต่อให้เพิ่งไปดื่มกับเพื่อนมาว่า เออ อกหักแล้วเดี๋ยวจะ move on แล้ว คือตอนนี้เพื่อนแบบ นี่กูเป็นหมาเหรอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> <laughs> แบบหอนแล้วแบบอู้อะไรเงี้ย คุณก็แบบฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็น่าจะแบบคุณก็บอกเพื่อนแหละว่าเขากลับมาคุยนะ เขาไปไหนไม่รอดนะเขากลับมาคุยนะเขาแบบกลับมาขอโอกาสอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบขอเริ่มต้นความสัมพันธ์จริงๆจังๆคุณก็แบบว่าด้วยความที่คุณรักเขาอยู่แล้วอะ แล้วเขาก็แบบ เขาไม่อยาก คิดไปเองไม่อยากห่างคุณไม่อยากไปตามส่งตามส่องอะไรอีกแล้วอะอยากแบบว่าถ้าเป็นแฟนกันน่ะเขาสามารถถามคุณได้เลยคุยกับคุณตรงๆได้เลยว่าตอนนี้อยู่ไหนไปกินข้าวกับใครอะไรเงี้ยไม่ต้องมาตามสืบอะ เขาไม่อยากอยู่ในสภาพนี้แล้วอะเขาอยาก ชัดเจนไปเลยตรงๆ ซึ่งคุณน่ะ คุณก็มองว่า คุณมีความรู้สึกว่าบางอย่างคุณด้อยกว่าเขา ถ้ามองตอนนั้นเค้กมองว่ามันเป็นเรื่องเงินแต่ว่า เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเลยเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดมากนะคะถ้าเรื่องนี้มันตรงกับคุณไม่ต้องคิดมากนะคะเขาไม่ซีเรียสเรื่องเงิน แล้วก็ คุณแค่จริงใจกับเขาก็พอ แค่นั้นรักเขาที่เขาเป็นเขา จริงใจกับเขาไม่หักหลังเขาแบบหักหลังในที่นี้เค้กหมายถึงนอกใจ พอพูดอะขึ้นมาเลย ในอดีตเคยถูกนอกใจมาก่อนเขาอะ เลยมีปัญหาเรื่อง trust issue มากๆเขาก็เลยต้องสืบว่าคุณน่ะเป็นคนคุยซ้อนหลายคนไหมเป็นคนนิสัยยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันมีที่มาที่ไปนะคนเราอะเวลาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดคนเราเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะเวลาเปลี่ยนแต่เราเปลี่ยนเพราะประสบการณ์และเรื่องราวที่เราเจอที่มันกระทบจิตใจหรือเข้ามาในชีวิตทุกๆวัน ทำให้เราเปลี่ยน นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงมีปัญหาในเรื่องของการแบบเชื่อใจคนยากมีเพื่อนน้อยหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยไว้ใจคนเพราะเขาเคยโดนหักหลังมาก่อน ไม่ใช่แค่คนรักนะเพื่อนสนิทด้วยหักหลัง เจ็บเด้อ คุณรู้สึกว่าเขาอะตอบโจทย์คุณที่สุดละ แบบไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอคือ เขาก็ไม่ได้ทำตัวน่ารักอะไรหรอกแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณคุยกับผู้ชายคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นแล้วคุณรู้สึกว่า มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตอะมันแบบคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันคนละภาษาอะแบบถึงจะพูดภาษาไทยเหมือนกันก็ตามแต่ว่า ด้วยความรู้ด้วยความแบบตบมุกโบ๊ะบ๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยแบบตั้งหน้าตั้งตารอแล้วนะจ๊ะแบบว่าฉันรอเธอที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณนะมองถึงเรื่องอนาคตกับเขาเลยซึ่งข้อเสียเขามีอยู่หนึ่งอย่างนะคะก็คือ เวลาที่ โกรธหรือโมโหอะไรเงี้ย โอเค อาจจะมีการพูดทะเลาะอะไรว่าไป แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักคำว่ารักเขาอาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ ก็ดูที่การกระทำเอา <laughs> นะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะบ้างาน ตั้งแต่เห็นแรกๆแล้วเนาะที่มี Eight of Pentacles ขึ้นมา คือคุณบ้างานคุณหาเงินเก่ง คุณอาจจะมีงานมากกว่างานเดียวก็ได้ อาจจะมีแบบสองสามจ็อบแบบว่าทำงานนี้เลิกงานเสร็จไปทำอันนึงอีกอันนึงต่อตอนกลางคืนทำงานอีกอันนึงก็คือแบบอาจจะเขียนนิยายหรือว่าอาจดูดวงแบบเค้กเงี้ยตอนกลางวันคุณก็ทำงานบริษัททำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยงานคุณเยอะมาก จัดการเวลาให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบน้อยใจด้วยนะว่าแบบ คุณไม่รักเขาเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> คุณไม่รักเขาหรือเปล่าทำไมไม่แบ่งเวลาให้เขาเลย energy คุณไปอยู่ไหนทำไมเขาแบบรู้สึกว่าคุณไม่คิดถึงเขาเลยอะไรเงี้ย <laughs> เออ แล้วพอเขาแบบว่าทักเข้ามาคุยว่าแบบเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมนั่นนี่นั่นนี่ เวลาที่คุณเหนื่อยๆอ่ะคุณจะไม่อยากคุยกับใคร อยากจะแบบ โอ๊ยวันนี้เหนื่อย พูดมาทั้งวันแล้วอยากอาบน้ำนอน คุณชินกับการอยู่คนเดียว มากๆ พอเขาเข้ามา คุณก็จะแบบพรุ่งนี้ค่อยคุยได้ไหมคะขอนอนก่อนเงี้ย แต่เขาก็จะรู้สึกว่า แต่วันนี้อยากเจอ อันนี้เป็นไพ่ intimacy นะ เป็นไพ่แบบ touch yourself ในเรื่องของเซ็กซ์เรื่องอะไร แต่วันนี้อยากเจออะไรเงี้ย แต่คุณก็จะแบบ อันนี้ไม่ไหวค่ะ วันนี้ไม่ไหวค่ะ วันนี้ไม่ได้ วันนี้ต้องนอนอะค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเปลี่ยนไปหรือเปล่า รู้สึกไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า มีอะไรที่เขาทำให้คุณไม่พอใจหรือเปล่า <laughs> โอ้คิดตลกเขาอะเฮ้ย <laughs> ถ้าเขาแบบเหมือนงอนคุณนะหรือแบบรู้สึกว่าไม่ได้รับความรักความห่วงใยแล้วก็แบบโหยหาความรักความเมตตาจากคุณนะ <laughs> จนคุณรู้สึกว่า เออฉันคงให้เวลากับคนรักน้อยเกินไปจริงๆ คุณก็จะหาเวลาแบ่งเวลามาอยู่กับเขา คุณก็จะ manage อะไรได้ดีขึ้น แล้วก็บอกรักเขาบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยคิดตลกตัวเองร้องเพลง <laughs> เออ แล้วพอได้พูดได้คุยกันได้บอกรักได้อะไรอย่างงี้เนาะได้ heart to heart conversation กันนะเออ ทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างเคลียร์ เพราะคุณก็เป็นคนมีเหตุผลเนาะ เออ คุณก็แบบคุยกับเขาเคลียร์ๆเลยว่าโอเค คุณทำงานนะ คุณอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออคุณก็บอกเขาไปตรงๆ ซึ่งก็ชัดเจนนะ เขาเข้าใจนะคะ แล้วเขาก็มองคุณในอีกแบบนึงด้วยว่า คุณเป็น working woman ที่ build ตัวเองอะสร้างตัวเองขึ้นมา มีงานทำสร้างเนื้อสร้างตัวมีเงินอะไรเงี้ย เป็นคนที่ independent และเขายิ่ง respect ยิ่งให้เกียรติ แล้วก็มันไม่ใช่แค่รักแบบรัก แต่มันเป็นการชื่นชมด้วยแบบ honor อะแบบว่า รักคนไม่ผิดอะ คือเลือกรักคนที่แบบทั้งจริงจังจริงใจมีความรับผิดชอบ แล้วก็คือเขามั่นใจได้เลยว่าถ้าแต่งงานกันไปมีครอบครัว ถ้าอยู่ดีๆไม่มีเขา อยู่ดีๆเขาหายไปจากโลกนี้หรืออะไรเงี้ย เขามั่นใจมาก ว่าคุณจะสอน และดูแลลูก ได้ดีมากๆ ลูกของคุณกับเขาอะ เขาไม่ได้ต้องการคนที่เข้ามาในครอบครัวเขาแล้วจะเป็นแค่ลูกสะใภ้ ของแม่เขาพ่อเขาอะไรเงี้ย เขาไม่ได้ต้องการแค่ daughter in law เขาไม่ได้ต้องการแค่ลูกสะใภ้เขาต้องการคนในครอบครัวจริงๆ ที่เข้ามาแล้วเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน อันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทะเลาะกันในครอบครัวแต่เงี้ย เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ เราเป็นคนคนเดียวกันนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แบบว่าเป็นคนในครอบครัว เราจะไม่ทิ้งกัน ถ้ามีอะไรคุยกัน มีปัญหาคุยกัน เราจะไม่เดินหนีปัญหา ถ้า คนคนนี้ถ้าเขาขอคบขอแต่งงานหรือชัดเจน เขาจะไม่เปลี่ยนใจ เป็นคนที่มีความเชื่อที่ค่อนข้างซื่อสัตย์ซื่อตรงในเรื่องที่ว่าถ้าตัดสินใจแล้ว ก็จะรับผิดชอบ จะรักจะดูแลให้ถึงที่สุด ประมาณนี้นะคะ แต่ความสัมพันธ์เก่าๆของเขาที่มันจบไปเป็นเรื่องของการหึงหวง เรื่องของการหักหลังมีคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ระยะทางรักระยะไกล something like that หมายถึงว่าเรื่องเก่าๆของเขานะ ไม่ใช่กับคุณ คราวนี้ตัวคุณเนี่ยพอหลังจากที่ มีการปรับความเข้าใจกันกับเขานะคะ ทุกอย่างมันก็ ค่อยๆปรับ ไปอีกเฟสหนึ่งค่อยๆดีขึ้น เหมือนการแบบ โอเค เราได้คุยกันแล้วนะ เราคบกันนะ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวพัฒนาเอาเป็นแฟนนะ เริ่มจะแบบ พาไปทานข้าวกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการแบบขยับความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งเค้กมองว่าอันนี้เป็นการอ่านที่แบบไพ่หมดแล้วเนาะ ก็เป็นการอ่านที่แบบว่าก่อนจะเข้าเดือนกุมภาพอดีนะคะ ก็เค้กคิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องดีๆของใครสักคนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาฟังวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ